พื้นที่สาธารณะบริเวณนี้กว่า สิบ ไร่ อยู่ในหมู่ที่ เก้า ตำบลบ้านนา อำเภอวชิรบารมี จังหวัดพิจิตร ที่ชาวบ้านเรียกว่าหลายสองห้อง มีสภาพถูกขุดเป็นบ่อลึกไม่น้อยกว่า สิบ เมตร กำลังเป็นประเด็น ว่าอาจเกิดการลักลอบขุดมาเป็นเวลานาน
ถ้าดูตามดูตามโฉนดแล้วมันเป็น
แต่หน่วยงานในพื้นที่ไม่ได้รับทราบเรื่องดังกล่าว ทั้งที่บริเวณนี้ไม่ไกลจากถนนใหญ่และห่างอบต.
ไม่ตรงตรงตรงเนี้ยมันเป็นที่สาธารณะเลยโฉนดอ่ะมันอยู่ในอยู่ในพื้นที่สาธารณะไม่มีเจ้าของ
เพียงประมาณแปดร้อยเมตร
ก็ปล่อยให้เขาขุดได้ไง
ต้องดำเนินคดีเหรอครับ
สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดพิจิตรลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง
เขาทำภายในกี่วันผมก็ส่งเรื่อง มากระแจง
ภายหลังได้รับแจ้งเบาะแสจากภาคประชาชน
อ่า
กรณีมีการลักลอบขุดดินในที่สาธารณประโยชน์
แล้วก็รวมถึง ขุดที่เอกชนด้วยนะ
หมู่ที่เก้า
ที่มันลึกเกินสามเมตรนะ
ตำบลบ้านนา อำเภอวชิรบารมีจังหวัดพิจิตรโดยมีผู้แทนที่ว่าการอำเภอวชิรบารมี
ก็ชาวบ้านเขาเดือดร้อนมันไม่มีระยะนิ่งให้เขา แทบไอ้ขุดดินน่ะแทบแทบจะชิด
ผู้แทนอบต. บ้านนา และผู้ใหญ่บ้านร่วมลงพื้นที่ในครั้งนี้
แนวเขตเลยอ่ะ
ผู้แทนอบต.บ้านนาได้ชี้แจงว่าไม่ทราบว่าบริเวณดังกล่าวนี้เป็นที่สาธารณประโยชน์
ดำเนินการไม่ได้
และไม่ทราบว่ามีการขุดดินในพื้นที่นี้
ทำอะไรไม่ได้นะ ผมเป็นเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่นายกดำเนินการไม่ได้ต้องรายงาน
เพราะไม่มีผู้ใดมาขออนุญาตทำการขุดดินกับทางอบต.
โอเคก็วันนี้ก็เห็นพร้อมกันละ
ครับครับเดี๋ยวผมต้องรายงานนายกแต่คราวนี้นายกถึงจะออกคำสั่งสั่งก็เป็นหนังสือธรรมดามีแฟกซ์หลายตัว
เนาะ อ่า
ถึงจะอบรมมาปกติไม่ค่อยได้ไปทำอะไรใครผมก็ขุดไปเลย
ก็น่ะก็ก็ต้องดำเนินการตามหน้าที่เนี่ยห่างอบตแค่ไม่กี่เมตร
พอดีมีเคส แต่ แต่จำจำได้เลยเนี่ยถ้าถ้าขุดติดที่เขาเนี่ยต้องทำกำแพงกันดิน
เออนั่นแหละ
ผู้นำชุมชนก็ให้ข้อมูลเช่นเดียวกันว่า
เนี่ยชาวบ้านเขาก็เดือดร้อนกันหมด
ไม่ทราบว่ามีการขุดดินบริเวณนี้
น้ำท่วมน้ำไป
เพราะไม่มีผู้ใดแจ้งมาก่อน
แต่ไม่ได้มีใครมาแจ้งว่า มีการขุดหรือว่ามีปัญหาอย่างนี้ไหม
ไม่มี แจ้งเรื่องน้ำท่วมนะ น้ำไปไม่ได้
เคยแจ้งเคยแจ้งทาง อำเภอบ้างไหมคะหรืออบตบ้างไหมว่า มีการขุดอะไรโครงการอะไรจะสงสัย
ไม่ไม่ไม่เห็นมีอะครับ ไม่มีมาแจ้ง เรื่องขุดดินเนี่ย
สำนักงานปปช.ได้ให้ข้อแนะนำว่า องค์การบริหารส่วนตำบล มีหน้าที่ต้องดูแลที่สาธารณประโยชน์ในพื้นที่ของตน หากพบว่ามีการลักลอบขุดดินในที่สาธารณประโยชน์ จะต้องดำเนินการแจ้งความเอาผิดตามกฎหมาย เพื่อป้องกันการแสวงหาผลประโยชน์ในสาธารณสมบัติของแผ่นดิน และกำชับอบต.บ้านนาต้องเร่งดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ดังกล่าว หากไม่ดำเนินการ อาจมีความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงาน
ถ้าดูตามดูตามโฉนดแล้ว
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ได้